จ้ารอบนี้เราจะมาแต่งตัวแข่งกันด้วยเกม Fashion Queen นั่นเอง นี่เราจะต้องแต่งตัวแนวออกเดทนะจ๊ะ ออกเดทเราจะต้องแต่งตัวเป็นแบบไหน ออกเดทเราจะต้องสวยๆหน่อยเอาแบบนี้แล้วกันสบายๆสีเหลือง ไม่รู้ว่าเราจะได้คะแนนเยอะจากการ แต่งชุดสไตล์ออกเดทครั้งนี้หรือเปล่า แล้วทรงผมในการออกเดทนี่ก็สไตล์ฟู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 ไป แล้วก็ยังไงต่อดี รองเท้าของการออกเดท ออกเดทจะต้องสวยไหมสวยไหม งั้นเป็นรองเท้าดำอย่างนี้ก็แล้วกัน โอ้ คู่ต่อสู้ของเราก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นรองเท้าดำแบบที่เราเลือกเลยออกเดทเอากระเป๋ากับกระเป๋าแบบแฟชั่นสวยๆหน่อย เดี๋ยวมาดูคะแนนกันนะจ๊ะว่าการแต่งตัวออกเดทใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้ คนนี้ได้ 5 5 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วส่วนเรานะจ๊ะ ได้กี่คะแนนจ๊ะ 7 9 3 โอ้โห เราได้คะแนนเยอะกว่าครับ เราเป็นผู้ชนะ เราได้ออกเดทเลยจ้า นี่ผู้แพ้หลบไป